วันนี้น้องเนยซาบซึ้งมาก
เมื่อกี้ โอ้โหดูแววตาไม่ค่อยอยากชนะเท่าไหร่นะครับตรงนี้
โอ้สุดยอดเลยนี่ถ้าใครได้ดู เอ็ม วี เพลง River อ่ะน้องเนยเป็นคนเดียวที่ร้องไห้
ครับ อ๋อเนื่องจากเผ็ดหม่าล่าใช่ไหมครับวันนั้น
ใช่ครับผม
อ๋อ
แม้จะมืดจะมีสักเท่าไร มันจะไร้รุนแรงสักเท่าไร อย่าได้หวั่นกลัวเลยกับปัญหาและแม้ตามันไม่ไหวไม่ต้องกลัว มีฝั่งข้างหน้าอีกไม่ไกลเชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเราถามความรู้สึกนิดนึงดีกว่านะน้องเนย
อ่ะ
โอ้พี่เนยปากสั่นเลย
น้องเนยนี่ถือว่าโอ้ สงสารแทนเลยรู้สึกยังไงบ้างครับตอนรับประทานหม่าล่าไป
ชา ชาทั้งปากเลยค่ะตอนนี้
ชาทั้งปากตอนนี้สั่นเลยนะ
สั่นมา
น้ำตายังเอ่ออยู่เลยคุณผู้ชม
ครับผมเป็นน้ำตาความปิตินะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่
ท่านพ่อลูกยังไม่พร้อม
เอาหน้าตัว
ไม่ได้
นิดนึงนะลูกนะ
ไม่เอา
เอาเลยของเอง
ไม่อย่าเพิ่งไป ท่านพ่ออย่าเพิ่งไป ลูกอ่ะคิดว่าบางทีมีหลัวก็ดีเหมือนกันนะ
อะไรอะไรร้อนร้อนร้อนอะไรลูกอะไรนะ
สามีจ้ะ
อ๋อสามีคือพ่อเพียร
ไม่เมื่อยเหรอฮะท่านพ่อไม่เมื่อยเหรอฮะ
เออท่านพ่อนั่งก่อนดีกว่าท่านพ่อแก่แล้วเดี๋ยวท่านพ่อ
ท่านพ่อนั่งก่อนท่านพ่อ
ใช่ฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวท่านพ่อล้มนะคะ
ท่านพ่อ
ท่านพ่อครับ
ท่านพ่อนั่งก่อนนะครับ
มานั่งก่อนดีกว่า
นี่เล่นเป็นทอเหรอฮะ
เอาเอา ท่านพ่อเดี๋ยวไปโดนมันสิฮะท่านพ่อฮะ
บังอาจกับข้าข้ามีนามว่า จอห์น
จอห์นสโนว์เหรอครับท่านพ่อ
จอห์นจัส
เทียบแพมแพมจอห์นจัดจอห์นจัด นี่สิวะ นี่แหละขนาดต้องลุกขึ้นยืนตบมือสลูดให้เลยครับผม
นักแสดงอิมเอาไว้
เราไปสนามบินใช่ไหมคะเวลาเราเดินผ่านไอ้เครื่องตรวจ
ครับผม
แล้วพอเราผ่านไม่มีอะไรเราจะรู้
เครื่องสแกนเครื่องสแกน
ใช่ใช่เครื่องสแกนเราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชนะ
ครับผม อ่า
ถ้าเราไม่โดนติดค้างอะไรแต่เนยเขาติดค่ะติดทุกรอบด้วย
อ่า จริงเหรอ
แต่มีอันนึงค่ะที่เนยเขาซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อ่า
อ่าอ่าอันนี้ข้อห้ามแล้วคือเขาซื้อมาแพงหลักแบบ สองถึงสามพัน
โว้
พี่ตอมบอกเออขอเปิดกระเป๋าดูได้ไหมครับเนยก็แบบหน้าซีด
เอาแล้ว
ใจแป้วละ
ออกมาตึงอันนี้มันเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ
ครับ
แล้วเนยก็แบบด้วยความซื่อของนางนางก็หยิบงั้นหนูทิ้งก็ได้ค่ะ
อ่า
มูลค่าสับมาแล้วไอ้นี่ก็ขี้งกไงเนยหยุด ไม่ได้ไม่ได้ ไปหาแม่พี่เชอร์ไปหาใครก็ได้ฝากแฟนคลับก็ได้กลับไปอะไรอย่างงี้
ฝากเอาไว้ก่อน
ใช่ เขาเขาจะเป็นคนแบบ
ซื่อ
ซื่อบองบองอองอองนิดนึง
อ๋อ
สู้ไหม
สู้ไหมฮะ
คุณจะสู้ไหมครับคุณเนย
ที่รักเนยไปซื้อก็เพราะว่ามันไม่อาบน้ำ
เอาแล้ว
สรุป แฉหรือจริงแฉหรือจริงแฉ
แช่
แฉไป
ครับเอาแล้วเอาแล้วครับ
วันนั้นเนยไม่อาบน้ำและเนยก็จะไม่อาบน้ำ
ไม่ได้อาบน้ำมามาทำงาน
แล้วก็หนูก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ บอดี้ชีท
อ๋อ มาจากญี่ปุ่นแล้วมาไปเท สองแผ่นเท่านั้นสะอาดฉ่ำทั่วร่าง
ใช่
แสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณคุณคุณบอกเขาว่าเขาน่ะไม่อาบน้ำแล้วเขาใช้บอดี้ชีสเขาแฉคุณกลับว่า
จบไหมจบไหม
และคุณก็ไม่อาบเหมือนกันเพราะว่าเขาซื้อบอดี้ชีสมาฝากคุณนั่นหมายความว่าตอนนี้คุณสองคนตอนนี้สินคือเสมอกันแล้ว
เออ
ความสกปรกของคุณเท่ากันแล้ว เรื่องต่อไปครับเนยแฉหรือชิมครับ
แฉค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมันต้องมันต้องขึ้นมาจากสกปรกนะ
มีอะไรอ่ะ
จุดนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะ
วันนั้นที่จะต้องไปงานที่เชียงใหม่ เขา
เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มเริ่มมีการเตือนจากฝั่งตรงข้าม ว่าอ่าถ้ามึงมาเรื่องนี้กูไปอีกเบอร์นะ กูไปอีกเบอร์นะ
ท้องไส้เขาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เอาไปเชียงใหม่ทานอะไรมาก่อนนะทานอะไรมาก่อนทานอะไรมาก่อน
แล้วประเด็นคือ อันนั้น
ตอนนั้นเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ อาหารทะเลแล้วก็หมูกระทะ
โอ้โห
แต่หนูเหมือนแบบ
เต็มข้อเลย
ใช่หนักไปหน่อย
หนักไปหน่อย
ช่วงเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้ากันเขาก็จะวิ่งเข้าห้องน้ำตลอดเวลา
อ่า
เราก็แบบเฮ้ยไหวไหมด้วยความสปิริตแล้วก็ center ริเวอร์ด้วยตอนนั้นต้องโชว์ริเวอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่
ริเวอร์ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าท่ามันแบบ
อ่ามีตบขาตบขาพระพระปึกปึกปึก
อ่า
คือมันท่ารุนแรงมาก
กับพระพระแห่พระพระพระปึกปึกกับพระแก๊บแก๊บฮะ
สปิริตของออนออนก็ยังขึ้นค่ะแล้วออนก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนช่วยเต้นแรงๆหน่อยนะเขาจะแบบเผื่อมันไหลมันบังคับไม่ได้แล้วล่ะตอนนั้น
ครับ แล้ว แล้วภาพตัดมาที่ออนเดินชูนิ้วเราจงเดินไปข้างหน้าอ้าวผมไปแล้ว
หนูคนเดียวที่มีเรื่อง
เอาแล้ว